สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัว แล้วก็ประโยชน์ของการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวกันนะคะ
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ การงานอาชีพ
เอกสารส่วนตัวแต่ละประเภทมีวิธีการจัดเก็บที่แตกต่างกัน ดังนี้ เอกสารส่วนตัวที่ต้องพกติดตัว เช่น บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรผู้ป่วย เป็นต้น ควรจัดเก็บในกระเป๋าเงินที่มีช่องเสียบบัตร หรือกระเป๋านักเรียน เอกสารส่วนตัวที่ใช้เป็นครั้งคราว เช่น สูติบัตร สมุดเงินฝาก หรือสมุดรายงานผลการเรียน หรือสมุดพก ควรจัดรวบรวมและคัดแยกเป็นหมวดหมู่หรือกลุ่ม ตามความเหมาะสมแล้วเก็บไว้ในซองเอกสาร นำไปจัดเก็บในตู้หรือลิ้นชักที่มีกุญแจปิดมิดชิด หรือฝากให้ผู้ปกครองเก็บไว้ ประโยชน์ของการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวอย่างถูกวิธี เอกสารเป็นระเบียบเรียบร้อย ค้นหาง่ายและหยิบใช้ได้สะดวกรวดเร็ว
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการจัดเก็บค่ะ ก็คือเราควรรวบรวมและจัดแยกเป็นหมวดหมู่นะคะ เก็บไว้ในซองเอกสารหรือแฟ้ม แล้วก็นำไปจัดเก็บในตู้หรือลิ้นชักนะคะ เพื่อที่จะเวลาเอามาใช้งานนักเรียนก็จะได้หาได้นะคะ ส่วนประโยชน์ของการจัดเก็บค่ะ อ่า คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ การประโยชน์ของการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวอย่างถูกวิธีนะคะ หนึ่ง เอกสารจะเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สอง หลักฐานไม่สูญหาย และ สาม ค้นหาง่ายหยิบใช้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอฝากการบ้านค่ะ ไว้ สอง ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะคะ ของวิชาการงานให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ให้นักเรียนบอกวิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัว และ สอง ค่ะ บอกประโยชน์การจัดเก็บเอกสารส่วนตัวอย่างถูกวิธีมาจำนวน สาม ข้อนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูต้องลาไปก่อนและอย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ